สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวยาติวงศ์พงษ์เถื่อนสำหรับวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดระนองนะคะนั่นก็คือบ่อน้ำร้อนรักษาวารินค่ะ ซึ่งบ่อน้ำร้อนรักษาวาริน เป็นบ่อน้ำร้อนที่มีน้ำแร่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งประกอบด้วยบ่อพ่อ บ่อแม่และก็บ่อลูกสาวค่ะ ค่ะสำหรับนี่ก็จะเป็นบ่อพ่อนะคะ ซึ่งบ่อพ่อมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ แอมบอส ค่ะสำหรับนี่ก็จะเป็นบ่อแม่นะคะ ค่ะสำหรับบ่อสุดท้ายนะคะ จะเป็นบ่อลูกสาวค่ะ ซึ่งบ่อลูกสาวอยู่ติดกับศาลเจ้า พ่อและเจ้าแม่บ่อน้ำร้อนนะคะ สามารถมาสักการะเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านนู้นที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นบ่อสำหรับแช่เท้าค่ะ ซึ่งบ่อสำหรับแช่เท้า สามารถช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้หายจากอาการปวดเมื่อยได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของบ่อน้ำร้อนรักษาวารินนะคะ สามมีบรรยากาศที่ร่มรื่นมากค่ะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจมากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ